โย่วันนี้ได้ขาตั้งกล้องแล้วนี่มาแล้วผมนี่ครับ สาย creator นะครับต้องมีนะครับ เวลาเราทำอาหารหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขาตั้งกล้องนะครับ ต้องมีนะครับแนวนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มันจะได้สะดวกในการถ่าย คอนเทนต์ถ่ายคลิปรีวิว หรือว่าการทำอาหารนะครับ อย่างเช่นทำต้นไม้ครับทำต้นไม้บอนไซ ดูแบบมุมสูงนะครับ แบบมุมสูงนะครับผม เราต้องมีขาตั้งกล้องแบบหลาย ๆ แนวนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็แผนที่ด้านล่างเลยนะครับ แผนที่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผม ครั้งนี้ก็มาถ่าย มะขามบอนไซนะครับ ผ่าลำต้นแล้วก็ยัดหินเข้าไปนะครับ แล้วก็ห่อด้วยผ้านะครับห่อด้วยผ้าเพื่อที่จะให้ เนื้อของ ต้นมะขามที่ผ่าเนี่ย แนบกับหินนะครับผม